สวัสดีครับพบกับช่อง TUM shop นะครับผมติดตามผมได้ที่ช่องทาง YouTube นะครับผมวันนี้ผมจะมานะครับผม แนะนำในการปลดเบรกล้อหลังนะครับของรถแมนนะครับผมหรือว่ารถ10ล้อของเรานะครับ ตัวนี้ก็จะขันนะครับผมชุดหม้อลมเบรกนะครับผมด้านหลังนะครับผมทั้ง2ล้อเลยนะครับ ก็เอาเบอร์ 19 นะครับผม
สุดไปเลยสุดที่ไหน
ขันออกนะครับเพื่อให้ เบรกนะครับผมตัวนี้คลายตัวนะครับ เราก็จะขันให้ ฝักเบรกนะครับเอาใบมีดแหย่ได้นะครับ ตรงนี้ก็แหย่ยังไม่ได้นะครับ ก็ถือว่ายังปลดไม่สำเร็จนะครับผมเราก็ต้องคลายไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะแหย่เข้าแบบนี้นะครับผม เทคนิคง่ายๆอย่างนี้นะครับ ก็มาแนะนำนะครับสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับนำไป
บ่บ่ทันได้
สำหรับรถใครที่อยากจะปลดเบรกมือนะครับ เพื่อความ การเคลื่อนย้ายรถนะครับ ขณะฉุกเฉินนะครับผมก็มีเคล็ดลับดีๆมาฝากนะครับ ผมอย่าลืมกดติดตามกด หัวใจกดแชร์ ช่อง TUM shop ด้วยนะครับ นี่ครับก็จะแหย่ได้แบบนี้คือว่าสำเร็จนะครับ
เอามา
ผมขอบพระคุณครับที่ติดตามรับชมนะครับผม
อยากจะพ่อแล้ว
โอ้ลองขี่เบิ่งหั่นแหล้ว
ลองเด็กคนเด็กเฮ็ดงานปะ ว่า ลูกผีสี่กะ